ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันในสัปดาห์นี้ เรื่อง คำถามเกี่ยวกับมะม่วง ผมคุยกับท่านมาว่า ตอบคำถามท่านว่า ทำไม มะม่วงออกช่อมาแล้ว มันไม่ติดลูก นะคราวนี้จะลงรายละเอียดครับ รายละเอียดว่า เวลาที่มะม่วงเริ่มแทงช่อมาเนี่ย ในขณะที่เรารู้ว่ามี เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นมะม่วง หนอนกินช่อมะม่วง นี่ฝ่ายแมลง ส่วนของโรค ก็มีโรคลาแป้งขาว และโรคแอนแทรคโนส เนี่ยที่เป็นหลักๆนะ เพราะฉะนั้น วิธีปฏิบัติ ก็คือว่า เมื่อตอนมะม่วงเริ่ม แทงช่อมาใหม่ๆนะ เราควรจะต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดทั้งโรคแมลงเหล่านั้น ตั้งแต่ช่วงนั้นเลย นะเราจะฉีดสักสองครั้ง ก่อนที่ ช่อดอกมะม่วงจะบาน พอดอกส่วนใหญ่เริ่มบานแล้วเนี่ย เราจะหยุดครับ เราจะหยุด ทำไมเราหยุดทำไม เราเว้นไว้ ให้แมลง ช่วยผสมเกสรเพราะว่าปัจจัยที่จะทำให้ มะม่วงมันผสมติดดีเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ ปัจจัยหนึ่งก็คือสภาพอากาศ ถ้าสภาพอากาศเหมาะสมดีแล้วก็ การผสมติดลูกจะสมบูรณ์ นะ ในขณะเดียวกัน อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าถ้ามีแมลงเยอะ จะช่วยผสมเกสรดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็จะมี คนที่จะเลี้ยงผึ้งเลี้ยงชันโรง นะฮะแล้วก็ให้เช่าไปผสมเกสรหรือบางคนก็เอาไส้ไก่ ไปไว้ในสวนเพื่อให้แมลงวันช่วยผสมเกสรแต่มันก็รบกวนเราด้วยนะฮะ อ่ะอันนั้นก็ ระยะนั้นเราจะเว้น และเราจะไปฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง นะหลังจากที่มะม่วงเริ่มติดลูกแล้ว ติดลูกเล็กๆนะฮะแล้วก็ต้องดูแล ต่อเนื่องไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะฉีดพ่นอะไรครับ นะเราก็จะมีสารป้องกันกำจัด ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนนะครับ อย่างเช่นคิวเทอร์ นะใช้ฉีดพ่น นะนี่เป็นตัวที่หนึ่ง อันนี้ก็พวกหนอนกินช่อพวกเพลี้ยต่างๆนี่นะครับ เราก็เอาคิวเทอร์ป้องกันไว้ แต่ว่าถ้าเป็นเพลี้ยไฟ ถ้าเป็นเพลี้ยไฟนี่ แนะนำให้ท่านใช้ ไดคาโซนยี่สิบ แต่อันนี้ เนื่องจากว่า เพลี้ยไฟนั้นเป็นแมลงที่มันมีความ ดื้อยา เสมอๆเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะฉีดสลับปรับเปลี่ยนกันไป นะฮะ ก็แนะนำไดคาโซน ยี่สิบ นี่คือส่วนของ ฟากแมลง ผมว่าเอาคิวเทอร์กับไดคาโซนยี่สิบอยู่ นะ คราวนี้ ในส่วนของโรค ถ้าอากาศยิ่งหนาวยิ่งเย็นกลางคืนน้ำค้างแรงอากาศเย็นกลางวัน ก็ เรียกว่า ร้อน นะกลางคืนน้ำค้างแรงอากาศเย็นเนี่ย โรคลาแป้งจะเกิดเยอะครับ นั้นท่านก็ต้องไปหาสารที่ชื่อว่าสโตรบี้ นะสโตรบี้ เอามาฉีดพ่น ป้องกัน อันนี้ก็จังหวะการฉีดก็คือตั้งแต่ออกช่อ เริ่มออกช่อนะฮะแล้วก็ช่อดอกยังไม่บาน นะครับป้องกันไว้ ระยะ ระยะที่เอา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 ช่วงช่อก่อนเดี๋ยวช่วงติดลูกผมค่อยพูดอีกทีนะ และอีกโรคหนึ่ง ที่จะทำให้ช่อดอกเน่า ก็คือ โรคแอนแทรคโนส อันนี้ก็ใช้ เทรนนิวส์ นะครับในการฉีดพ่นป้องกันไว้ นี่เป็นจังหวะระยะฉีดตอนช่อดอก แต่พอดอกบานแล้ว พอมันเริ่มผสม นะแมลงอะไรที่ยัง รบกวนต่อไปได้อีก นะ เพลี้ยจักจั่นคงไม่เท่าไหร่ละ ก็จะไปหนักเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟเนี่ยจะไปดูดกิน แล้วก็ทำให้ผิวของผลเนี่ย ก็จะเป็นคราบเป็นสะเก็ด สีน้ำตาลน้ำตาล นะฮะเป็นคราบเป็นสะเก็ด สีน้ำตาล และ บางลูกเนี่ยจะแข็งเกร็งไปเลย เพราะฉะนั้นพอเริ่มติดลูกแล้วท่านก็ยังละจากไดคาโซนยี่สิบไม่ได้ เพื่อมากำจัด เพลี้ยไฟ นะครับถามว่าโรคราแป้ง มันตามไปเป็นที่ลูกที่ผลได้ไหมได้ นั้นแล้วติดลูกแล้ว สารป้องกันกำจัดราแป้งอย่างสโตรบี้ ต้องทำหน้าที่ต่อไปอีกสักระยะ นะจนลูกเริ่มโตแล้ว และ โรคแอนแทรคโนสล่ะ โอ้ยแอนแทรคโนสนี่ เป็นตั้งแต่ระยะเชาะดอกดอกดอกเน่า พอติดลูก เราเห็นเป็น แผลสีน้ำตาล นะแต่ว่าไม่ใช่น้ำตาลแล้วเป็นสะเก็ด เป็นคราบนะครับไม่ใช่ นะมันจะเป็นรอยเป็นเน่า นะอันนั้นเป็นโรคแอนแทรคโนส แล้วแอนแทรคโนสเนี่ย มันเป็นตั้งแต่ลูกเล็ก ลูกใหญ่จนกระทั่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะใกล้ๆสุกหลายคนเก็บมะม่วงไปแล้ว เอามะม่วงไปบ่ม ไปเน่า เน่าตอนบ่ม ก็มี เพราะฉะนั้นการป้องกันโรคแอนแทรคโนสในมะม่วง เราจำเป็นต้องพึ่งพาอย่าง สารป้องกันกำจัดเชื้อราป้องกันแอนแทรคโนสเช่นเทนนิลเนี่ย นะเราก็ต้องฉีดพ่นไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะ นะตั้งแต่ติด ก่อนออกช่อติดลูกติดลูกแล้วลูกเล็กลูกใหญ่ จนกระทั่งก่อนเก็บเกี่ยวหรือแม้แต่เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย อันนี้ก็อาจจะมีเชื้อราหลากหลายชนิด เวลาเขาทำมะม่วงส่งออกเนี่ยนะฮะเขาก็จะต้องเอา มะม่วงเหล่านี้ไปจุ่มชุบแช่สารป้องกันกำจัดเชื้อรา เพื่อไม่ให้เชื้อราเนี่ยติดไป ไม่งั้นพอเราส่งไปแล้วมันก็ไป แสดงอาการตอนที่ตลาดปลายทาง นะครับ ตลาดปลายทางนั้นพี่น้องแฟนๆรายการครับนี่คือเหตุที่ทำให้มะม่วงของเราเมื่อออกดอกออกช่อแล้วก็ไม่ติดช่อแล้วก็เกิดความ เสียหายนะฮะ นะพี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ นี่ก็เป็นคำถามที่ท่านถามไถ่กันมาทีนี้มันยังอยู่ที่เทคนิคการฉีดอีก เทคนิคการฉีดจังหวะเวลาการฉีดการผสมอยู่ยาให้ เหมาะสมอะไรนี่ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านต่อไปนะครับในเรื่องเทคนิคการฉีดว่าควรจะฉีดยังไงพ่นยังไง จึงจะได้ผล นะเพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นนักเกษตรที่เก่งนี่เขาจะต้องดู จังหวะเวลา นะครับแล้วก็ ยังมีคำถามอีกหลากหลายคำถามเลยครับที่ท่านถามไถ่กันมานะครับก็โปรดติดตามรับฟังคำตอบจากทิดบ้วนบางมาต่อไปและสัปดาห์นี้ท่านทำใจเลยนะครับเพราะว่าผมรวบรวมคำถามเกี่ยวกับมะม่วงทั้งหมดเพื่อพูดไว้ดักหน้าไว้ก่อนพอมะม่วงของท่านออกดอกออกช่อติดลูกติดผล เราจะได้ไม่ช้ำใจว่าแหม รอมาตั้งปีนึงแล้วทำไม พอออกดอก ไม่ติดลูกนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอบพระคุณแฟนๆรายการทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติถามมานะครับท่านมีปัญหาอะไรก็ส่งมาอย่างถนัดเขียนจดหมายก็ส่งถึงทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือถ้าจะส่งทางไลน์ก็แอด นะตัวเอกลมๆเนี่ยนะแอด บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร